เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี เก้าห้า Toyota สามห่วงครับ ทนหายห่วง สีสันสวยใสเงาฉ่ำทั้งคัน เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ เครื่องแห้งๆ ไม่แก๊ส ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำๆ เพลงมีฟัง ช่วงล่างเงียบ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับ รุ่นนี้อึดทนแน่นอนกับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะผ้าเดิมๆ สะอาด สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ผ้าสลับหนังเบาะเดิมโรงงานครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่โคราช โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมไปใช้ครับ ครบๆ กันแดดกันฝนเดินทางไกลสบายๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ